โปรตีนพืชกับโปรตีนสัตว์มีความแตกต่างกันอย่างไร เรามาชมกันเลยดีกว่าครับ เทรนด์การรักสุขภาพในทุกวันนี้ได้รับความสนใจเป็นวงกว้าง ผู้คนเริ่มหันมาออกกำลังกาย ใส่ใจตนเองให้ดียิ่งขึ้น อีกหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือ การเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ หรืออาหารคลีนต่างๆ และสิ่งที่ได้รับความสนใจจากเหล่าคนรักสุขภาพเป็นจำนวนมาก นั่นก็คือ Plant-based Protein หรือโปรตีนจากพืช ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นับเป็นทางเลือกแบบหนึ่งที่น่าสนใจของคนรักสุขภาพนั่นเอง ดังนั้นเรามาดูกันว่า โปรตีนจากพืชกับโปรตีนจากสัตว์จะต่างกันอย่างไร มาฟังกันก่อนแล้วกันนะครับ โปรตีนจากพืชคืออาหารที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการจากผักผลไม้ อีกทั้งยังได้โปรตีนจากถั่วหรือธัญพืชต่างๆ มีไฟเบอร์ที่ช่วยเรื่องระบบการขับถ่าย ย่อยและดูดซึมได้ง่าย ไม่มีคอเลสเตอรอลให้กังวลใจ โปรตีนจากพืชจึงเหมาะกับทุกเพศทุกวัย และยังมีส่วนช่วยในการป้องกันโรคต่างๆ อาทิ โรคหลอดเลือดหัวใจ หรือโรคมะเร็งได้อีกด้วย ข้อด้อยของโปรตีนพืชนั่นก็คือ ส่วนใหญ่จะไม่ได้มาพร้อมกับกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายอย่างครบถ้วนเท่ากับเนื้อสัตว์นั่นเอง มีเพียงถั่วเหลืองที่ถือว่ามีโปรตีนสมบูรณ์ที่มาพร้อมกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการครบที่สุดในบรรดาพืชที่มีโปรตีนทั้งหมด นอกจากนี้การรับประทานพืชที่มีโปรตีนให้ได้ปริมาณเทียบเท่ากับการได้รับโปรตีนจากเนื้อสัตว์ โปรตีนจากสัตว์จะมาจากไข่ นม เนื้อสัตว์ต่างๆ อุดมไปด้วยสารอาหารมากมายที่เรียกว่าโปรตีนสมบูรณ์ มีกรดอะมิโนสูงถึง เก้า ชนิด ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าเนื้อสัตว์เป็นแหล่งโปรตีนที่มีกรดอะมิโนและคุณค่าทางอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์กว่าโปรตีนจากพืช ข้อด้อยของโปรตีนจากสัตว์ แม้ว่าคุณค่าทางอาหารจะมากกว่า แต่โปรตีนจากสัตว์มีข้อควรระวัง เพราะมักมาพร้อมกับไขมันและคอเลสเตอรอล ที่หากรับประทานในปริมาณมากเกินไป อาจเสี่ยงโรคภัยอันตรายได้ เช่น โรคอ้วน โรคหัวใจและหลอดเลือด ไขมันพอกตับ เป็นต้น ดังนั้น ควรเลือกเนื้อสัตว์ที่มีปริมาณไขมันและคอเลสเตอรอลน้อย เช่น อกไก่ สันในไก่ลอกหนัง เนื้อปลาลอกหนัง รวมถึงไข่ ก็เป็นแหล่งโปรตีนจากสัตว์ที่สำคัญต่อร่างกายเช่นกัน แต่ไม่ควรรับประทานเกินวันละสองฟอง หรือผู้ที่กำลังควบคุมปริมาณคอเลสเตอรอลในร่างกาย อาจลดการรับประทานไข่แดงได้ ทั้งนี้ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวเพิ่มเติมว่า สามารถรับประทานได้มากน้อยแค่ไหน